เปลี่ยนลุคได้ทุกวันกับ oppo reno12F ทำยังไงไปดูกัน
กดเข้าหน้าจอหลักค่ะกดเข้าไปที่ AI Studio ค่ะตัวนี้อยู่หน้าจอหลักเลยวันนี้เราจะไปเที่ยวเยาวราชกันนะคะด้วยชุดสวยๆแบบนี้เลยค่ะกลับไปที่อัปโหลดรูปภาพค่ะแล้วก็ถ่ายรูปภาพใหม่เจ๊ง ติ๊กถูกนะคะใช้งานภาพนี้เลยแล้วก็กำลังอัปโหลดรูปภาพค่ะตัวนี้ AI จะ generate นะคะให้ใบหน้าของเราเข้ากับชุดที่เราเลือกค่ะคุณลูกค้าวันนี้เป็นสาวสวยเที่ยวที่เยาวราชแต่งแบบเป๊ะๆปังๆหุ่นเฟี้ยวๆแบบนี้ไปเลยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็กดสร้างนะคะแล้วก็คาดว่าจะใช้เวลาอีก7วินาทีเท่านั้นค่ะตอนนี้ไม่มีคิวทำงานนะถ้ามีคิวก่อนหน้าเราเขาจะแจ้งว่าเหลืออีกกี่คิวค่ะตอนนี้เหลือประมาณ12วินาทีในการ generate นะคะ มันจะประมวลผลให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เหมาะสมกับรูปเดียวกันเลย ลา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  วันนี้เราจะสวยอ๋อมีเป็นเกาะอกด้วยค่ะเป็นสาวผมยาว
มีสินค้าทั้งสองสีค่ะ มาเลือกซื้อใช้นะคะที่ฮาร์เบอร์มอลล์แหลมฉบัง